สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ พาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ
แมวบองรวมรวมให้ก็เอากราบ
กราบ <laughs> วันนี้นะคะ วันนี้เรา <laughs> นี่เรามาทำบุญนะคะ
ต่อไปกล่าวคำบูชาพระไตรพร้อม
นี่ บังสุกุลนะคะ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ค่ะไหว้พระสมาสิน เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพิธีการบังสุกุลนะคะแม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งญาติ ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็จะมีสำรับกับข้าวแล้วก็ นี่ช้างนะคะของเราเนาะมีช้างที่ได้ล้มนะคะ เสียชีวิตไปแล้วเราก็ จะ นี่ทำบุญนี่ในจองอันนี้
เราจองพระพุทธเอง
นี่นะคะ ก็มีพังแสงเดือนแม่รัศมีนะคะ ก็พลายธงชัยพังนิโคพลายสิริดำเนินพลาย คำคูณโอพังคำคูณนะคะ นี่
โมกก็ร้อยใหญ่เออ
<laughs>
นี่ลึกเราสัดจอดเลยเนี่ย ถอดก้อนไอ้กันเลย
นี่นะคะ วันนี้เยอะมาก นี่อยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังตู้แดงๆเนี่ยแหละ นี่นะคะ แต่ละบ้านนะคะ ก็มา เครื่องเส้นไหว้นะคะ ปู่ย่าตายาย พร้อมหน้าพร้อมตาเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะจุดธูปบอก
เข็นถุงเพ
<laughs> กูบอกบ้า ถ่ายคลิปให้หน่อยครับหนู เอา นั่งดีไปทางนู้นบอกปู่ย่าตายายบอกพ่อยายธงชัยเอ้ยแม่หมี
แม่รัศมี
สิริดำเนิน
ทางนิโค
มารับบุญกุศลเด้อ
ทางแสงเดือนเด้อ เท่าจำปาเอ้ย
แล้วก็ปู่ย่าตายายคุณยายศรีแม่ยายนาง เด้อรับบุญเด้อบุญอาจารย์
จ้าคุณาคุณาเอ้ยกุปนาก็ได้เชิญอยู่จ้าจังหวัดอำเภอปากุปนาก็ได้นี่ ทำไปทำตัวกุปนาก็เชิญเด้อ
เอาเครื่องเล็กเพราะว่ามันเป็นช่องเดียวกัน ตอนนี้ก็ทำพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ให้พระคุณเจ้าได้สวดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ พิธีการของพระคุณเจ้าก็ สวดไปแล้วนะอันนี้ก็แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็ นำจตุปัจจัยซองเนาะ เขาเรียกอะไรสังฆทาน นี่ไปถวายนะคะ อันนี้ไปแต่ละ ไปทีละแบบเขาเรียกว่าทีละครอบครัวนะทีละครอบครัวนะคะ นี่ แถวแรกผ่านไปของเราถวายไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เก็บภาพ นี่ก็จะทยอยกันไปค่ะ ครอบครัวนู้นออกครอบครัวใหม่เข้าไปนะคะ นี่นะคะ เราจะทยอยกันมาถวายนะคะ นี่ อ่ะไปแล้วค่ะทีนี้ก็เรียงคิวกันไป เดินมาแล้ว อันนี้พิธีการเสร็จแล้วก็จะถึง พระคุณเจ้านะคะ จะได้พิจารณานะคะ อาหารนะคะ นี่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะสำหรับกับข้าววันนี้แล้วก็เหมือนรวมญาตินะคะ ทุกท่านเหมือนรวมญาติ รวมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
ไอ้นี่เก่ายังก่อนนิดหน่อยยังหลัง
ฮะ
มาจะประกัดกัดกัดต้องเก่าไป
เนี่ยโอ้โหสำหรับกับข้าวแบบว่า เยอะมากๆนะคะ นี่ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด อันนี้คือพระคุณเจ้าก็จะพิจารณานะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ นี่อยู่ที่วัดป่าหนองพยอมนะคะ ทุกท่าน ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดสำหรับกับข้าวเยอะมาก เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็มีลูก5 คนก็ทำมา5 คนเนาะ โอ้ ขนมจีนน้ำยานะคะก็มี เดี๋ยวให้คุณเจ้าพิจารณาก่อนนะคะ แล้วเราจะมาดูพิธีการต่อไปทำอะไรต่อนะคะ โอ้นี่ อันนี้คืออะไรนี่ ของหวานรวมมิตรพลายซ้อนของหวานของหวาน <laughs> เบาหวานจะขึ้นแล้ว นะคะตอนนี้ยังไม่หมดนะคะนน สำหรับกับข้าววันนี้โอ้โห เยอะจริงๆค่ะทุกท่านโอ้โหบุญล้นหลามดูค่ะ โอ้พระคุณเจ้าก็พิจารณาไปนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเพราะว่ายังไม่หมดนะคะนี่ มาแล้วมาแล้วรถก็ต้องมาเรื่อยๆนะคะนี่ เพราะว่ายังเหลือ พวกขนมข้าวต้มนะคะนี่ผลไม้รากไม้เนาะ นี่นะคะ นี่พระคุณเจ้าก็พิจารณาเอานะคะ โอ้โหกับข้าวยอมรับว่าเยอะจริงๆนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆแต่ละบ้านก็ต้อง ถือรายชื่อนะคะ นี่บรรพบุรุษนะคะที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ชื่อนะคะชื่อทุกคน
กลางเนาะ
พระอาจารย์ ก็จะมาจดอันนี้คุณย่านะคะ
เซตูออยเนาะ เอาก็เซมาบุตีพยาโอย
เงินเนี่ยมีเงินประพอมี จันลำยศตางใจ
ฮะ ตามมีนอยู่ใจเถอะ
เหมือนเราซ้อมโคม
เนี่ยแต่ละบ้านก็จะมาเรียงคิวกันนะคะเรียงคิว รายชื่อนะคะ แต่ละบ้านนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถือรายชื่อไปค่ะถือรายชื่อไป เดี๋ยวรอพิธีต่อไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ หลังจากนี้แต่ละคนแต่ละบ้านก็จะนี่ค่ะ โอ้โหไปส่ง ปู่ย่าตายายนะคะโอ้ยายนี่แบกจนเอว
ปวดเอว
แอนแล้วนะคะตอนนี้
แอน ไปตรงไหน
ไปค่ะไปทีนี้ แต่ละบ้านก็จะไปตรงที่ธาตุนะคะ ธาตุ เราก็จะไปตรง หลุมฝัง ตาธงนะคะ นี่ค่ะโอ้โห
ฉันมีธุระ
แกมีธุระแล้วเหรอ
เฮ้ยแกอย่าลืมไก่นะเว้ย
จะพอยัง
นั่นนั่นนั่นโอ้
นั่นเห็นไหมบอกมันกระเทย
อามูดิเกียงนะ
แล้วก็พื้นถูกบอลเขา
งาแบนเอ้ยโอ้ยรองเท้าคอยอยู่ใส่เนาะบัดทีนี้ อย่าใส่รองเท้าผิดกันเด้อบัดทีนี้นะคะดูแต่ละคนนะคะ
ไม่เปิดถอยหลังเด้อเดินหน้าอย่างเดียว
ไปถือกับแม่หนึ่งไป ถือสองอันด้วยไป
นี่ปะ ไม่ถือได้แล้วแหละไปเลยอ่ะ
โอ้ยากมากเลยแม่
ยากอะไรถือจานข้างนอกนะถือจานข้างนอกก็ไปแล้ว
ไปถือดิถือดิ
ไปแค่นั้นแหละ ยากมากแค่ถือจานเฉยๆบอกว่ายากมากดู
มันเยอะเนาะ
เยอะ
อะไร
เออ
นั่นแบกกันตรงนั้นนี่วะ
โอ้โหไปแล้วค่ะตอนนี้
เวลาให้เอาตัวเบาแล้วไม่เอาอีก
ดูค่ะเต็มเลยนะคะนู่นทางนี้ก็เยอะแยะเลยค่ะหนู เป็นแถวเลยค่ะ เออโอ้ยดูยายจันสินั่น LN ละ เออ
ใส่กางเกงในหรือเปล่า
อ่ะนี่เราก็จะไปตรงมานี่ทางนี้ลูก ธาตุกระดูกปู่ย่าตายายตู่ตรงไหนนะคะแล้วก็ จะแยกย้ายกันไป บอกไม่เป็นไร คลึกครื้นมากเลยค่ะนู่นนะคะ วันนี้ครอบครัว ปู่เสาก็มาค่ะลูกๆหลานๆมากันเต็มเลยฝั่งบ้านของควานพาก็มาค่ะ ลุงหลามลุงเลิม มาหมดคุณยาย คุณตา ว้าหมูเหาะถึงแล้ว อ่ะส่วนดูตรงนี้ก่อน นี่ วนไปนู่นแล้ว ตรงนี้ก็มาค่ะ แต่ละบ้านก็จะอยู่ ธาตุใครธาตุมัน นี่ค่ะตายายตาทวดยายทวด ของเราก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะตาทวดยายทวดมารับ เอาเด้อลูกหลานทำบุญไปให้แล้วนี่ เยอะแยะมากมายเลยนุน
สมบูรณ์เลย
อุดมสมบูรณ์มาก มากนะคะ ส่วนภูเสาอยู่ด้านใน เฮ้ย ใครนี่ ตูลูก็มา ตูลูก็มา
แล้วนี่ใครนี่
ไม่รู้ใครเลย โอ้อะตรงนี้มาส่งแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งตาทงก่อน น้ำตาทงอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ โอ้นูนบางคนก็ไปทางนู้นนะคะ ธาตุกระดูก อยู่ตรงไหนก็ไปตามนะคะ อ่ะส่วนเราจะไป นู่นน้องฟิล์มแล้วก็ แม่หมี คุณตาทง เราไปดูนะคะว่าวันก่อนนู้นเราสั่งดินมาลงให้ตาทงนะคะเพราะว่า มันยุบ มอ แอกควางลอโดแล้วแกทาจูดูไป เดี๋ยว พี่หมอมาให้ พ่อใหญ่แล้วบ่ นี่ตาทงเอ้ย ลูกหลานมาทำบุญบางสกุลให้แล้ว
ให้ไม่มีเลย ไป
เอานี่เอาไหนน้ำ
อันนี้ของใคร
ของพี่ฟิล์มหรือของใครเออ นี่อันนี้ของเรา
ของพี่ฟิล์ม
เออ
นะ เอาของไปฟิล์มมานี่
เออ เอากรวดมันกี้
เอานี่ของฟิล์ม
มาทั้งแม่หมี แล้วก็ช้างทุกเชือกตรงนี้นะคะ
เอา ไปให้ไม่มีแล้วบ่ เอาไปให้ไม่มีแล้ว
วางให้แม่หมีแล้วนะคะ อันนี้เป็น แม่หมีนะคะพังรัศมี
ทางด้านก็ทดไอ้จู
นี่เราก็เอาดินมาลงให้คุณตาแล้วนะคะ
ไอ้ธงชัยเอ้ยมากินผลไม้เด้อสิริดำเนินเอ
สิ้ริดำเนินด้วยวังนิโคด้วย
ย มากินเด้อนี่ นิโกด้วยพังคำคูณด้วยเด
แม่หมีด้วยทอ้
อมากินตรงนี้เด้อนี่เด้อ
งเงินด้วยนี่มากินด้วยกันเด้อนี่
มากินทุกเชือกเด้อตรงนี้เด้อ
น้องฟิล์มก็นางฟิล์มมากินเด้อ
ไม่มีซะแล้วถูกฟังดุ้มหน่อย
ปู่ย่าตายาย ตาเอ้ยตาธงก็ไปหลบแดดกับ
แม่รัศมีก่อนเด้
ตาทองเงินแม่รัศมีเด้อตาธงไปหลบแดดกับเขาเด้อวันไหนร้อนมากๆ
อ นี่เห็นไหมแต่ก่อนต่ำมากเลยตรงนี้
แต่ก่อนตรงนี้มันจะยุบนะคะ ปะเนี่ย
ไปวะ
ไปเอาเป็ดปะแตงโม
ไป
เดี๋ยวให้ เรามีคะแนนก่อนให้ถึงหน้าแล้งก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะทำ
นี่เราลงทุนถมที่ไปแล้ว
บ้านนะคะ ทำบ้านนะคะอันนี้ถมที่ไว้ให้คุณตาแล้วโอ้ที่ตาอย่างอลังการเลยตัวนี่สูงกว่าพื้นเลย
สูงกว่าเพื่อนเนาะถมที่เนาะ
อย่างอลังการเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำบุญช่วงก่อนออกพรรษานะคะเรียกว่า บังสุกุลนะคะ
ตามบรรพบุรุษ
ตามบรรพบุรุษนะคะแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ตะหวาง ไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไปด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะเจอกันคลิปหน้าไลค์หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ